สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่อยู่กับผมครับ เชฟต้นอีสานพลัดถิ่นเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายครับจะมาบอกกล่าวพี่น้องเนาะ มื้อนี้เชฟต้น ถ้าได้เลิกงานเร็วเชฟต้นจะไปไอ้ หาบ่าวสกลเนาะครับ พี่น้อง ถ้าได้เลิกงานเร็วเนาะ ปกติเก็บไข่เนาะไข่มันจะหมดประมาณบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ถึงบ่ายสามครับผม แล้วแต่เขาจะปล่อยไข่มาหน่อยมาหลายเนาะ พี่น้อง ก็ผมก็ว่าจะไป ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วทำความสะอาดเสร็จเร็วเนาะเชฟต้นก็ว่าจะไปหาบ่าวสกลจะเข้าครับ เรามีแต่ว่าสิมาหาเชฟต้นเนาะแต่บ่มาจักเที่ยเนาะเดี๋ยวเชฟต้นสิไปเองครับพี่น้อง เดี๋ยวเชฟต้นสิเป็นคนไปเองเนาะแต่เดี๋ยวต้องรอให้ เก็บไข่แล้วก่อนเนาะมือหนึ่งมือหนึ่ง เชฟต้นเก็บไข่แต่ละมือจะได้อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบ สามสิบตั้งเนาะครับพี่น้อง สามสิบรถนะครับสามสิบรถเข็นเนาะ ก็ มีสี่สั้นเนาะครับมีสี่สั้นสั้นละ สามสิบหกแผงครับพี่น้อง สั้นหนึ่งประมาณสามสิบหกแผงเนาะ สามสิบหกแผงเนาะครับพี่น้องก็ ทั้งหมดก็มือหนึ่งก็ได้ประมาณสามสิบ สามสิบสามคันรถเนาะสามสิบสามรถสามสิบสองรถเนาะครับแล้วแต่ใครเนาะได้แต่ละมือนะครับพี่น้อง สามสิบสามสิบสามคันรถรถละ รถละสี่สั้นครับมันมีสี่สั้นเนาะสั้นละสามสิบหกแผงครับพี่น้องพี่น้องลองคูณเบิ่งเอาครับ เดี๋ยว เชฟต้นจะพาไปเบิ่งเนาะรถเป็นแบบไหนนะครับ รถเข็นเป็นแบบไหนเดี๋ยวเชฟต้นพาไปเบิ่งนะครับ แนวชะลอยเนี่ย นี่ครับพี่น้องรถเข็น เนี่ยครับพี่น้อง รถ รถละสี่สั้นเนาะสั้นละสามสิบหกแผงนะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเชฟต้นก็จะ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่กับบ่าวสกลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไอ้ เชฟต้นยกไข่กันนะมื้อนี้ยกไข่ครับ ผัดกันผัดกันเซตผัดกันยกคนละอาทิตย์เนาะ ผัดกันเช็ดผัดกันยกคนละหนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้อง นี่ครับ ตั้งละหกแผงเนาะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็มาบอกกล่าวพี่น้องเฉยๆนะครับว่าเชฟต้นจะไปหาบ่าวสกลครับ ว่าเชฟต้นจะไปหาบ่าวสกลเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปก็เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ปล่อยมันมาหาเองครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังครับมาบอกกล่าวพี่น้องเฉยๆนะว่าเชฟต้นจะไปหาบ่าวสกลครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย